มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปฏิบัติการทิ้งทวนจนหยดสุดท้ายบุกจับเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดระยอง เรียกรับเงินหนึ่งแสน ตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน บกปปป สำนักงานปปทภายใต้การอำนวยการของนายภูมิวิสารเกษมสุข ร่วมกันจับกุม นางเบญจาอายุ หกสิบ ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลคดีอาญาทุจริตและก็ประพฤติมิชอบภาคสอง ลงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการกระทำนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด สถานที่จับกุมบริเวณสำนักงานที่ดินจังหวัดระยองสาขาบ้านค่าย ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง พฤติการนี้เมื่อประมาณสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสันติฐานะ กรรมการผู้จัดการบริษัทชัยอนันต์แลนด์ สองศูนย์หนึ่งแปด จำกัดได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน บกปปป เกี่ยวกับการกระทำของนางเบญจาเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดระยองสาขาบ้านค่าย เรียกรับเงินเพื่อให้ได้โฉนดที่ดินที่ได้ยื่นขอทำการจัดสรรที่ดิน โดยผู้เสียหายได้ชำระ คำขออนุญาตจัดสรรที่ดินและขอรังวัดแบ่งที่ดินตามใบอนุญาตจัดสรรที่ดินรวมแล้ว ห้าสิบสี่ ไร่ จนเสร็จตามขั้นตอนแล้วแต่ถูกเจ้าหน้าที่พนักงานจังหวัดระยองสาขาบ้านค่าย เรียกรับเงินค่าออกใบโฉนดที่ดินดังกล่าวเพิ่ม จากค่าธรรมเนียมที่ต้องชำระอีกจำนวนแปลงละ สองพัน บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท เพื่อแลกกับการได้รับโฉนดที่ดินที่ชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ สั่งการให้ทางกกสอง บกปปป ดำเนินการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยาน ติดตามหาตัวผู้ต้องหาและขออนุมัติศาล อาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสอง ออกหมายจับผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งรายในพื้นที่จังหวัดระยอง และเมื่อเข้าไปจับกุมตัวผู้ต้องหาดำเนินส่งตัวผู้ต้องหาให้เจ้าพนักงานตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สอบถามเบื้องต้นให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ